รัฐบาลไม่น่าจะรักษาเราได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะกับเหมียว Meows Stories นะคะ เดี๋ยววันนี้เหมียวจะมาแชร์ประสบการณ์ในการดูแลตัวเองว่าจะดูแลตัวเองยังไงบ้างในสถานการณ์ที่โควิดเยอะขนาดนี้นะคะ ใครที่ยังไม่รู้นะคะว่าณตอนนี้เหมียวอยู่ที่ประเทศ philppines ยอดผู้ติดเชื้อสูงมากๆเลยค่ะ อย่างต่ำที่เขาติดเชื้ออย่างน้อยๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ 3,000 4,000 5,000 เนี้ยค่ะ อันนี้ก็คือถือว่าน้อยนะคะ แต่ถ้าวันไหน peak ๆก็จะมีไปแตะ 9,000 10,000 หรือหมื่นกว่าเงี้ยค่ะ ก็จะมียอดผู้ติดเชื้อสูงมากๆ ก่อนที่จะไปดูเหมียวฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดแชร์ให้เหมียวด้วยนะคะหนึ่งนะคะ เราจะต้องมีหน้ากากนะคะ หน้ากากอนามัยเราต้องสวมใส่ตลอดเวลานะคะ เวลาที่เราจะออกไปข้างนอก คือตั้งแต่ที่เหมียวออกไปจากนอกห้องเนี้ยค่ะเหมียวก็ต้องใส่ตลอดเลย ใส่เป็น2ชั้นเลยนะคะ แล้วก็ใส่เนี่ยก็จะทำแบบนี้ จะหมุนแบบนี้นะคะ อันนี้คือชั้นแรกนะคะ ในการที่เหมียวจะใส่ คือใครจะเอาไปมัดก็ได้นะคะ แต่ว่าเหมียวขี้เกียจมัดเหมียวก็ใส่แบบนี้ แล้วก็ชั้นที่2ก็ใส่เข้าไปแบบนี้ค่ะ นี่ มันก็จะเป็นได้แบบนี้นะคะ ดูใกล้ๆ แล้วก็จะได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่นี่เขาต้องใส่เฟซชิลด์ด้วยนะคะ เพราะว่าผู้ติดเชื้อสูงมากๆ เวลาเชื้อมันจะกระจาย มันก็จะกระจายแบบเหมือนเวลาเราพูดหรือว่าไอจามเนี่ยค่ะ มันก็จะกระจาย แล้วก็สามารถใส่เฟซชิลด์ป้องกันได้อีกชั้นหนึ่ง ใส่แบบนี้นะคะ ใส่หน้ากากเข้าไปก่อนก็แบบนี้ นี่ค่ะ แล้วก็ออกไปลุยได้เลย หลังจากที่เหมียวออกไปข้างนอกนะคะ โดยการที่เหมียวใส่หน้ากากอนามัยนะคะ หน้ากากอนามัยอันนั้นเหมียวก็จะทิ้งไปเลยนะคะ จะไม่ใช้ต่อ แต่ถ้าเกิดว่าเหมียวใส่เดินไประหว่างห้องก็คือเหมียวจะอยู่ห้องนี้ แล้วก็อยู่อีกห้องนึงก็คือเดินไปเดินมา อันนี้ก็คือสามารถใส่ซ้ำได้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ2เราจะต้องล้างมือบ่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นล้างมือด้วยแอลกอฮอล์หรือว่าเจลล้างมือหรือจะเป็นล้างมือด้วยสบู่ ถ้าเกิดว่าเป็นล้างมือด้วยสบู่เราจะต้องล้างมือประมาณ 20 วินาทีขึ้นไปนะคะ มันถึงจะสะอาด แค่ล้างแบบแป๊บๆนี่ไม่ได้นะคะ เราต้องล้างแบบสะอาด ไปดูขั้นตอนในตามอินเทอร์เน็ตได้นะคะ มีเยอะแยะมากมายค่ะ แล้วก็มีสเปรย์ อันนี้เหมียวจะใช้บ่อยมากค่ะ เพราะว่าเหมียวชอบเวลาออกไปข้างนอกมันจะสะดวกนะคะ เวลาเราเห็นอะไรไม่โอเคแล้วก็ฉีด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 เข้าไปค่ะ แล้วก็อันนี้มันจะไม่พอนะคะ เหมียวก็เลยจะเอาขวดนี้ไปด้วยเวลาออกไปข้างนอก แอลกอฮอล์จะอยู่ที่ 70% นะคะ ก็มันจะช่วยฆ่าเชื้อโรคได้ แล้วก็จะเอาวันนี้ไปเผื่อไว้ เวลาหมดก็จะเอาไปเติมนะคะ ต่อไปข้อ 3 นะคะ ต้องเป็น social distancing นะคะ เวลาเราออกไปเจอผู้คนข้างนอก เราก็พยายามอยู่ห่างๆเขาไว้นะคะ ยิ่งห่างยิ่งดีคือปกติ ถ้าเกิดว่าเราไปเข้าแถวหรือว่าอะไรเงี้ยเราจะต้องอยู่ห่างๆเขานะคะ ประมาณ 2 เมตรได้ยิ่งดีนะคะ ห่างกันสักพัก ไม่ต้องไปใกล้ใครเลยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเรามีเชื้อหรือเปล่า ที่จะไปแพร่ให้คนอื่น หรือว่าเขาจะมีเชื้อแล้วมันมาแพร่ให้เราหรือเปล่านะคะ ดังนั้นเราจะต้อง ฝึก social distancing นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เราจะต้องกินอาหารที่ถูกสุขลักษณะ แล้วก็กินอาหารให้ครบ 5 หมู่ ดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะคะ โรคภัยไข้เจ็บจะได้ไม่มาเยือนเรานะคะ ออกกำลังกายแล้วก็ดูแลสุขภาพ กินอาหารดีๆ กินอาหารปรุงสุกไม่สุกไม่ดิบนะคะ กินให้มันสุก เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันอยู่ในนั้นหรือเปล่า มันอาจจะเจือปนมากับอาหารก็ได้ ดังนั้นเราก็รักษาตัวเองไว้ เพราะว่า <laughs> รัฐบาลไม่น่าจะรักษาเราได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ ข้อสุดท้ายแล้วค่ะ ข้อนี้ก็คือสำคัญมากๆ เราจะต้องสำรวจตัวเองอยู่เสมอนะคะ ว่าเรามีอาการเหล่านี้หรือเปล่า อย่างเช่น ปวดหัว ตัวร้อน มีไข้สูง ไอ แล้วก็จาม ถ้าเกิดว่าปวดเมื่อยตามกล้ามเนื้อหรือว่าตามร่างกายเนี่ยคือ สงสัยเริ่มเลยว่าเราอาจจะเป็นหรือเปล่า เพราะว่าเราอาจจะไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ หรือคือเราจะต้องไปพบแพทย์โดยทันทีนะคะ อย่าปล่อยไว้นาน ไปตรวจโควิดเลย เราจะได้ดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ คือเวลาเชื้อลงปอดมันน่ากลัวมากนะคะ ตั้งแต่ที่เห็นข่าวเนาะ คือ แค่ไม่กี่วันนะคะเขาก็เสียชีวิตกันแล้ว ดังนั้นต้องดูแลสุขภาพกันนะคะ โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเหมียวจะมาสรุปกันนะคะ ว่าการวิธีป้องกันโควิดมีอะไรบ้าง 1 ก็คือต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะคะ หรืออาจจะใส่เฟซชิลด์เข้าไปด้วย 2 ก็คือล้างมือหรือว่าฉีดแอลกอฮอล์บ่อยๆนะคะ 3 ฝึก social distancing อยู่ห่างๆกันไว้นะคะ แล้วก็ 4 ดูแลสุขภาพออกกำลังกายกินอาหารดีๆนะคะ แล้วก็ 5 ถ้าเกิดว่ามีอาการเข้าขั้น สงสัยว่าตัวเองจะเป็นโควิด ก็คือไปหาคุณหมอโดยทันทีนะคะสำหรับใครที่มีประสบการณ์หรือว่ามีวิธีการอย่างอื่น ก็สามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะคะ วันนี้เหมียวไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย